คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าแข็งแกร่งแล้วอ้ามาแล้วว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคน
Why do I know that my time coming up? My time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ภายใน map Sonic Speed Simulator กันอีกแล้วนะครับโดยที่วันนี้นะครับทุกคนผมจะไปสอนวิธีการเก็บเจ้าตัว Sonic ภายในเกมนี้กันนั่นเองอ่าน้องๆอยากรู้สินะครับว่าตัว skin ของตัว Sonic เนี่ยเราจะต้องได้มาจากไหนนะฮะวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเฉลยกันนั่นเองนะฮะแต่ก่อนเราไปเล่นกันแต่ก่อนเราชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเพียงแค่ทุกคนเนี่ยออกมาจากเจ้าตัวล็อบบี้นะฮะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเดินไปเรื่อยๆเลยฮะทุกคนพอเดินไปเรื่อยๆปุ๊บนะฮะน้องๆจะรู้ว่าน้องๆเนี่ยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นน้องๆต้องเดินกลับมา <laughs> ขอโทษครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หลังจากที่น้องออกมาจากตัวล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยเอียงมาทางขวาไว้ทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะน้องๆเห็นด้านบนนั้นไหมฮะด้านบนนั้นนะฮะคือการ์ดไว้ทุกคน ซึ่งการ์ดใบนี้นะฮะมันเป็นการ์ด skin โซนิกกันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะทุกคนคือเราเนี่ยต้องวิ่งขึ้นไปบนนี้นะฮะแล้วก็ทำการกระโดดลงไปตรงนี้ให้ได้นั่นเองอ่าแค่นั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัวมันก็จะพาเราเนี่ยสไลด์สไลด์สไลด์ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ไปทำการเก็บเจ้าตัวการ์ดมานั่นเองนะฮะไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูกันดีกว่านะฮะว่าเราสามารถกระโดดได้หรือเปล่าโอ้ดู ผมดันกด shift ทุกคนเอาใหม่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 เราเราต้องทำการเริ่ม speed ใหม่เลยนะฮะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยมีเวลเยอะนะฮะเดี๋ยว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 อู้ shit เอาใหม่ครับทุกคนวิธีการขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะแต่คือถ้าเกิดใครที่แบบว่าแข็งแกร่งแล้วอ้ามาแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนเหมือนกับว่ามันจะไม่มีแรงถีบเลยนะทุกคนนะโอเคโอเคโอเคผมผมก็โดดใหม่ได้ป่ะทุกคนโอเคโอเคทางงั้นเอาใหม่ฮะทุกคนเรา speed ใหม่เรา speed ใหม่บึ๊บนะฮะแล้วก็ เมื่อกี้ผมขึ้นไปได้ไงวะทุกคนผมเลยโคตรงงเลยนะอันนี้คือมันเป็นหนึ่งจุดเว้ยทุกคนที่ผมอ่ะยังไม่ค่อยเข้าใจเลยนะว่าแล้วเราจะขึ้นไปได้ยังไงนะอ๋อ ได้มาแล้วโอ้โห โอเคเข้าใจนะฮะถือว่าเป็น simple นะฮะโอ้ยได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยและที่เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมันก็อยู่ในเจ้าตัว chapter นั่นเองนะฮะพอเรากดมาปุ๊บ Oh my god เราได้มาแล้วทุกคนนั่นก็คือน้องโซนิกของเรากันนั่นเองนะฮะแต่อันนี้เนี่ยทุกคนมันมีข้อเสียนะเว้ยทุกคนเพียงแค่ถ้าเกิดทั้งเซิร์ฟเวอร์นะฮะใช้โซนิกอะเวลาน้องๆจะเล่นกับเพื่อนนะฮะน้องๆจะหาตัวเพื่อนไม่เจอเว้ยทุกคนว่าทุกคนนะหันไปทางไหนนะฮะก็จะมีแต่ skin โซนิกกันเลยนั่นเองนะฮะเป็นไงทุกคนโอ้โห เฮ้ยแต่ผมลืมดูไปอ่ะทุกคนว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวโซนิกแล้วมันเพิ่มอะไรหรือเปล่านะดูจากทรงแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่มีการเพิ่มนะว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะฮะหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว ring เลยนั่นเองและอันนี้คือจุดแรกนะฮะที่เราจะมารับ skin ตัวโซนิกกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับทุกคนโอ้โห
Time coming up, out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.